ส่วนชาดา นะคะพูดออกมาได้ยังไงคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเราเนี่ย มันเป็นเรื่องของคนสองคนทะเลาะกัน มันเป็นเรื่องของคนสองคนทำให้มีคนตายชาวบ้านต้องอพยพไปอพยพมาทั้งที่วันนี้เราก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว ในส่วนของการที่คลิปเสียงกับฮุนเซนเนี่ยมันก็ได้รับการลงโทษไปแล้วนายกถูกปลดไปแล้ว มึงจะมาพูดหาพระแสงด้ามง้าวอะไรคะ แล้ววันนี้ตัวเองเป็นนั่งเป็นรัฐบาลอยู่ ดิฉันบอกว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนเนี่ย แล้วทำไมวันนี้มึงยังรบกันอยู่ ใครๆบอกว่า อุ๊งอิ๊งแม้จะเรียกฮุนเซนเป็น uncle หรือลุง แต่มึงอะเรียกเขาพ่อนะคะมีคลิปด้วย สรุปใครใกล้ชิดกว่ากัน วันนี้แทนที่จะแบบช่วยกันคือขึ้นมาบริหารประเทศก็ช่วยทำให้ประเทศเนี่ย มันดูดีบ้างหรืออะไรบ้างแต่เปล่าเลย แทนที่จะไปด่าเขมรไปด่าฮุนเซนไปด่าคนที่มันทำให้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้น กลับเอามาฟาดบอกว่าเป็นเพราะเรื่องของมึงสองคนไม่ใช่เรื่องของสองประเทศแล้ววันนี้คนนั้นน่ะเขาอยู่ในคุก อีกคนนึงก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแล้วนอกจากเป็นหัวหน้าพรรคในขณะที่มึงนั่งเป็นรัฐบาลอยู่มึงเอาอะไรพูด นะคะ อ่ะ คุณบุษกรพี่บุษกรบอกว่ามันย้ายกลับที่เดิมมันบอกคืนความยุติธรรมให้ผู้ว่าคือดิฉันบอกว่าเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องของมารยาทด้วยนะ สมัยนายกยิ่งลักษณ์อ่ะย้ายถวิลเปลี่ยนสีย้ายนะไม่ได้ปลด เป็นเรื่องเป็นราวกันจนกระทั่งนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งนายกหลุดจากเก้าอี้นายกเพราะไปย้ายข้าราชการคนหนึ่งอ่ะ แล้ววันนี้มันย้ายทีเดียว45คนสื่อปิดปากเงียบเลย นะคะดิฉันบอกว่าสื่อสตพวกนี้จริงๆเลยอยากจะถามมันค่ะ คือที่กำลังเกิดขึ้นในเวลาเนี้ยมันหนักหนาสาหัสนะคะตอนแพทองธารเป็นนายกเนี่ยทำยังไงก็ไม่เคยถูกใจ นะคะจะลงไปช่วยพี่น้องน้ำท่วมอะไรก็ไม่เคยถูกใจไม่รู้จะติอะไรก็ไปติว่าเขาผัดข้าวแล้วไม่เปิดแก๊ส หาว่าเขาเป็นลูกคุณหนูใส่รองเท้าคู่หนึ่งเป็นหมื่นหลายหลายหมื่นลงไปช่วยผู้ประสบภัยอะไรนู่นนี่นั่นมึงจับผิดกันกระทั่งเรื่องของรองเท้าอ่ะ ตาต่ำขนาดไหนคิดดู แต่วันนี้มันเกิดเรื่องขนาดนี้ขึ้นแม้กระทั่งนะฮะที่ฉันบอกว่า ประเด็นที่ฉันสงสัยมากก็คือเรื่องของคดีความอะไรต่างๆซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องของการกลั่นแกล้ง วันนี้ถ้าเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งทนายอั๋นนะฮะหรือ พี่แมวนะที่เป็นคนดำเนินเรื่องนี้ก็คือเรื่องของหัวสวเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องที่ถูกกลั่นแกล้งเนี่ยสองคนนี้ไม่น่าจะอยู่ได้แล้วค่ะณวันนี้ตอนนี้ แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีข่าวซึ่งดิฉันก็ยังไม่ได้เช็คแต่ว่ามันก็มาจาก สื่อที่ มันน่าจะเชื่อถือได้อยู่นะของเนชั่นออนไลน์ เขาบอกว่าชาวบ้านยอมแล้วที่ดินเป็นของการรถไฟนี่หมายถึงที่เขากระโดง แล้วรายใหญ่ๆว่ายังไง นะคะเดี๋ยวเรื่องนี้พรุ่งนี้คงจะมีความคืบหน้าอันนี้เป็นหัวข่าวขึ้นมา แล้วก็ทนายอ่านไลฟ์สดนะคะเมื่อสักช่วงประมาณเย็นๆเนี่ย นะบอกว่า รู้สึกว่าจะเป็น กรมที่ดินนะคะที่เพิ่งลาออกไปเนี่ยก่อนที่จะลาออกไปเขามีการ สั่งฟ้องนะคะรู้สึกว่าจะเป็น2แปลงซึ่งเป็นแปลงของเมียเนวิน นะคะอีกแปลงหนึ่งดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าของใครแต่ว่ามี2แปลงนั่นหมายความว่าเนี่ย พอมันเริ่มมีการฟ้องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคะแล้วศาลรับฟ้องเนี่ย นั่นก็หมายความว่าอันเนี้ยแม้ว่าจะช้าแต่ดิฉันเชื่อว่าได้แค่ยื้อค่ะล้มไม่ได้ มันจะออกมารูปไหนเท่านั้นเอง แล้วถ้าจะให้มันดีนะดิฉันบอกว่า คนที่ทำเรื่องนี้ถ้าคิดว่าตัวประชาชนเนี่ยนะเขาเดือดร้อน ก็เอาเฉพาะไอ้ที่มันมีความสำคัญไอ้ที่มันเป็นแปลงใหญ่ๆก่อนก็ได้ของรายเล็กรายน้อยดิฉันเชื่อว่าไม่ได้ยากหรือจะออกเป็นกฎหมายหรือจะนิรโทษให้เขาหรือจะให้เขาไปเป็นที่ทำกินไปนะคะในลักษณะของการที่แบบว่าให้ทำกินแต่ไม่ได้ให้ไปซื้อไปขายเนี่ยอันนี้ก็ทำได้หมดมีกฎหมายหมด นะคะมันไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้เลยมันไม่ใช่มาพูดว่ารังแกประชาชน มันไม่ใช่มาพูดว่า ถ้าเกิดว่าการรถไฟนะคะไปยึดที่ดินคืนแล้วชาวบ้านจะทำยังไงแล้ววันนี้ชาวบ้านเขาออกมาบอกแล้วค่ะเขายอม ชาวบ้านไม่ดิฉันไม่เห็นมีใครมาโวยวายเลยมีแต่พวกมึงนะคะโวยวายกันตอนเนี้ย นะคะ เขากระดงชาวบ้านขอให้การรถไฟคิดค่าเช่าถูกๆเห็นภาพอยู่วันนี้ใช่ค่ะดิฉันบอกอันนี้เป็นไปได้ แล้วดิฉันก็เชื่อว่าการรถไฟไม่ได้คิดที่จะเอามาแล้วแบบไปขับไล่ไปเอาโทษไปดำเนินคดีตัวเล็กตัวน้อยรายเล็กรายน้อยหรอกค่ะ เพราะว่าเขาก็แค่เอามาทำกินแต่ไอ้พวกที่เอาไปสร้างนู่นนี่นั่นใหญ่โตอลังการนะคะดิฉันบอกว่าตอนที่มันมีการจัดงานอะไรกันก็แล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยนะคะในยุคของประยุทธ์เนี่ยมีการเอางบของเราซึ่งเป็นภาษีของเราเนี่ย นะคะไปช่วยเขาจัดงาน ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ตอนนี้ดิฉันพูดว่าใครจะมาใส่ร้ายหรือใครจะมาพูดว่าร้ายอะไรเนี่ยคุณไปดูได้เลยค่ะ คุณไปดูได้เลยค่ะวันนี้มันมีข่าวนะคะมันมีข้อมูลข่าวสารมา ซึ่งประชาชนสามารถไปหาดูได้ นะคะ แล้วอันเนี้ยที่มีการย้ายเนี่ยมันเป็นมติครม.ด้วยนะคะ เชื่อไหมคะมติครม.นะคะย้ายบิ๊กมหาดไทย45ตำแหน่ง นะคะย้ายกันสบายๆแต่กรณีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย นะคะไปย้าย1ตำแหน่งศาลปกครองสูงสุดบอกว่าผิด ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าผิด ความเป็นนายกสิ้นสุดลงนะคะตามรัฐธรรมนูญปี50แล้วมาตรฐานความยุติธรรมอยู่ตรงไหนแล้ววันนี้ไม่มีใครพูดอะไรเลยนะที่ฉันกำลังจะมองว่า พวกสื่อต่างๆเนี่ยเอาเรื่องนี้มาพูดหรือวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันมีการไปเชิญพวกอาจารย์หรือใครต่อใครที่มาเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ปกติมันไม่ควรที่จะทำขนาดนี้ บางคนเนี่ยนะคะเขาย้ายมาก็ให้เขาทำงานไปสักพักหนึ่งก็ได้ ในตอนที่ ท่านภูมิธรรมเนี่ยนะคะที่มีการย้ายเนี่ยก็ย้ายเฉพาะไอ้ตัวตึงๆ ซึ่งเขาเห็นแล้วว่าไม่ตอบสนองนโยบาย คือข้าราชการนะฮะไม่ต้องมาเป็นข้าราชการการเมืองหรอกข้าราชการทั่วๆไปเนี่ย ถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งให้ทำอะไรแล้วคุณไม่ทำเอาเท้าลาน้ำไม่สนองนโยบายเขาก็สั่งย้ายท่านนั่นแหละเขาจะเก็บเอาไว้ทำซากอะไร นะคะแล้วล่าสุดเนี่ยนะหลังจากที่วันก่อนเนี่ยไปเยี่ยม ประชาชนที่ถูกน้ำท่วมแล้วลงจากหอสะดุดขาตัวเองล้มลงไปเนี่ยนะดีหน้าไม่กระแทกพื้นหน้าแหกไป วันนี้เมื่อเช้านี้นะคะเขาเข้าสภา นะคะอนุทินเนี่ยเปลี่ยนไปใช้รถ Mercedes-Benz นะคะ S600 กาดซีดานลองซึ่งอันนี้เป็นรถยนต์ประจำตำแหน่งนะคะเป็นรถยนต์กันกระสุน ตอนนั้นเนี่ยประยุทธ์เนี่ยนะใช้เป็นรถประจำตำแหน่งคือใช้เป็นรถประจำตัวพูดง่ายๆสรุปว่ามันเกิดขัดข้องค่ะ พี่น้อง นะ รถประจำตำแหน่งลุงตู่ยังไม่ยินดีให้มึงขึ้นเลยค่ะ รถประจำตำแหน่งลุงตู่เนี่ยนะคะสรุปเลยก็ขัดข้อง ต้องเอาไปซ่อมค่ะ สุดท้ายก็ต้องไปขึ้นรถส่วนตัวของตัวเองค่ะ วิบากกรรมทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้าเป็นคนบางคนที่เขาถือโชคถือลางนะเขาต้องนอนไม่หลับแน่เลยต้องไปหาอะไรแก้เคล็ดแล้วแหละมึงอะนะคะ ส่วนคนที่เอามาดิฉันบอกว่าเชียงใหม่เนี่ยก็เพิ่งเราก็เพิ่งสับขึ้นไปเองนะคะ ผู้ว่าราชการเชียงใหม่เนี่ย เพิ่งจะเข้าไปได้รับตำแหน่งยังไม่ทันไรเลยปรากฏว่าย้ายไป ย้ายเอาคนของตัวเองคือรัฐพลนราธิศร ไปเป็นผู้ว่าเชียงใหม่คนใหม่ ส่วนคุณทศพลเนี่ยเพิ่งไปเป็นผู้ว่าเชียงใหม่ได้แค่เดือนกว่าเอง ย้ายกลับไปเป็นผู้ตรวจการคือคนที่ย้ายออกก็คือเอาเขาเก็บเข้ากลุ่มหมด ดังนั้นดิฉันบอกว่าไม่ว่าจะอ้างความชอบธรรมอะไรเนี่ยมึงก็ทำเกินไปแล้วอหังกาขนาดนี้เพิ่งขึ้นมายังไม่เท่าไหร่ใช้อำนาจรังแกข้าราชการใช้อำนาจในการที่จะตัวเองจะทำตามอำเภอใจไม่เห็นสนสีสนแสดและไอ้พรรคที่ยกมือให้พวกนี้เนี่ยนะขึ้นมาเป็นอำนาจก็เงียบกริบแม้กระทั่งการที่จะมีการเสนอร่างรัฐธรรมนูญนะตอนอยู่กับเพื่อไทยเนี่ยโอ้โห เพื่อไทยบอกว่าเสนอนะฮะแล้วเราก็สงวน มาตรา 112 เอาไว้ด่าเราสักไม่มีดีด่าไปทั่วทุกแพลตฟอร์มพวกด้อมพวกอะไรก็ด่าเพื่อไทย นะคะบอกว่าสู้ไปกลับไปนู่นนี่นั่นแล้ววันนี้เป็นยังไงคะวันนี้ ภูมิใจไทยนะคะรับร่างของตัวเอง แต่ไม่รับร่างของประชาชน แล้วยังไงคะมีปัญญาไปทำอะไรเขาไหม ถ้าประเทศนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นดิฉันพูดเลยนะคะว่า พรรคประชาชนหนีความรับผิดชอบไม่พ้นค่ะ คุณจะมาเป็นพระเอกโดยบอกว่าถึงจะยกมือให้เขาแต่ฉันไม่ได้ร่วมเป็นรัฐบาลกับเขาดิฉันไม่ได้ไปได้ตำแหน่งอะไรนู่นนี่นั่นแต่คุณทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งเรื่องนี้นะคะการย้ายอย่างนี้ดิฉันบอกว่าถ้าเป็นปกติแล้วถ้ามีคนไปร้องเนี่ยนะคะ จริยธรรมคุณอยู่ตรงไหนคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณย้ายข้าราชการทีเดียว45คนน่ะ อันนี้คือมีความมีจริยธรรมไหมและคนเหล่านั้นระบุได้ไหมคะว่าเขาผิดอะไรคุณถึงย้ายเขาเอาอย่างนี้ดีกว่า มันย้ายไม่เป็นไรค่ะข้าราชการจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วบางทีเปลี่ยนเจ้านายมาเจ้านายก็อยากได้คนของตัวเองมาทำงานเพื่อให้เกิดความคล่องตัว จะด้วยพรรคพวกหรืออะไรมันก็เป็นอย่างนี้เป็นประเพณีปฏิบัติสืบกันมาอยู่แล้วเข้าใจได้ แต่การที่ย้ายคนที่ไม่ใช่คนของตัวเองออกไปเนี่ย45คนนี้ เขามีข้อหาหรือมีความผิดอะไรคะถึงสั่งย้ายเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วถ้าทั้ง45คนนั้นมีใครสักคนสองคนไม่ยอมขึ้นมาไปร้องศาลปกครองนะคะ หรือไปร้องอะไรก็ได้ตามที่เขาสามารถที่จะ ทำได้ที่จะให้ความยุติธรรมกับเขาได้เนี่ยจะว่ายังไง หรือไม่สนใจแล้วนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตุลาการไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นอะไรล้วนแต่เป็นคนของตัวเองก็คือสวสีน้ำเงิน ที่เป็นคนที่คัดเลือกคนของตัวเองนั่นแหละค่ะเข้าไปนั่งรอเอาไว้ แล้วการเลือกตั้งครั้งหน้าดิฉันบอกว่าคุณทำแบบนี้นะคะ พูดตรงๆนะคะทำแบบนี้เนี่ยมองจากดาวอังคารหรือมองจากกาแล็กซี่ก็รู้ว่ามึงทำเพื่ออะไร ทำเพื่อวางรากฐานอำนาจของตัวเอง นะคะเพื่อที่จะได้เปรียบในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันมองไม่ผิดละค่ะไม่งั้นจะต้องทำถึงขนาดนี้เหรอไม่กลัวคนด่าไม่กลัวเสียงวิพากษ์วิจารณ์นักข่าวถามไม่พอใจแม่งก็เดินหนี อยากตอบก็ตอบถามวัวตอบควาย มีอะไรไหมเนี่ยคนไทยชอบแบบนี้ ดิฉันบอกว่าต้องใช้คำว่านะคะ งึดอะนึกออกไหมคะก็คือกูแบบว่าทึ่งมึงมาก นะคะต้องยกให้มึงเลยค่ะยอมใจมึงจริงๆภายในวันเดียวรัฐบาลส้มหล่นสั่งย้ายข้าราชการ45คน นะคะสังคมและประเทศไทยแม่งเงียบกริบพวกที่เคยด่าพรรคเพื่อไทยว่าไปย้ายคนนู้นคนนี้คือคนที่พรรคเพื่อไทยย้ายเนี่ยบางคนเนี่ยมีความผิดนะ แล้วสอจะทุจริตนู่นนี่นั่นเขาก็ย้าย หลายคนก็ใกล้จะหมดวาระแล้วนู่นนี่นั่นคือไม่ได้ไปย้ายแบบกลั่นแกล้ง ยังถูกด่าเลยแต่วันเนี้ย วันเดียวย้าย45คน ทำไมเงียบกริบคะ ขอโทษนะคะพวกคุณมึงทั้งหลาย ทั้งมั่นหน้า นะคะหน้านี่ทั้งหนาทั้งด้าน ยอมใจพวกมึงจริงๆเลยว่ะ ที่ช่วยกันทำประเทศให้เป็นแบบนี้ ข้าราชการแต่ละคนเนี่ยนะฉันบอกว่ามันมี ในทุกๆวงการมันมีหมดนะคะทั้งคนดีคนเลวคนชั่ว แต่ครั้งเนี่ยมันมากเกินไปมันมองออกเลยว่าคุณกำลังจะเข้ามาทำอะไรกันแล้วคนไทยก็เฉย เพราะคนไทยเกลียดพรรคเพื่อไทย